ของที่มองเห็นอยู่ต่อหน้า ยังหาค่าไม่ได้เพราะสติปัญญานั้นมืดมิด จิตใจหยาบโลน มีตา ก็ไม่สามารถจะมองเห็น ท้องฟ้า หมายถึงสิ่งที่สูง ที่จะต้องเงยหน้าขึ้นไป จะเห็นแต่ที่ต่ำๆก็คือจะก้มหน้า แม้กระทั่งซ้ายกับขวา ก็ยาก ที่จะเห็นได้เพราะ ย้ายทิศย้ายทางไม่เป็น อุปมาเหมือนกับ กบ ที่หลับตาอยู่ในกะลา แม้จะมีคนยกกะลาออก กบตัวนั้นก็ยังมองไม่เห็น หากมีผู้ใดไปเรียกชื่อกบว่า กบเอ้ยลืมตาสิ กบก็จะ พูดดังๆว่าอย่ามายุ่งกับกู ถ้าหากมีคนไปพูดเติมต่ออีกว่ากบเอ้ย ไม่มีกะลาแล้วนะ กบนั้นก็จะพูดขึ้นมาว่าเรื่องอะไรของมึงมายุ่งกับกูทำไม นั่นหมายถึงว่า โลกของเขา มันมีที่เดียว กบตัวนั้น จะมีตาที่ดีแต่ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ชั่วกาลนาน เหมือนกันมนุษย์ที่มีจิตใจที่บอดอยู่งุนงุดอยู่ก้มหน้าอยู่ ย่อมไม่มีคำสอนใด ที่จะไปผ่าน หูของเขาใช้คำว่าโสตประสาทไม่ได้เพราะ สติปัญญาน้อยมากมิสามารถจะใช้คำว่าโสตประสาทได้ พึงฟังพระปริตรบทนี้ หรือสวดบทนี้ ท่านจะปลอดภัย จาก อสุรกายสัตว์นรกในร่างกายมนุษย์อย่างแน่นอน พระคาถา อาตานาติยสูตร อันเป็นพระคาถา ที่พูดถึง มหาราชทั้งสี่ ด้วยองค์การ แห่งท้าวสักกะอมรินทร์ ได้กล่าวไว้ ว่า ย่อมมี เหล่าภูตอสุรกายยักษ์ จำพวกหนึ่ง ที่มิสามารถที่จะยินดีในกองการกุศลได้ จึง สั่งและกำชับให้มหาราชทั้งสี่ รับและอารักขาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ปลอดภัย จาก อสุรกาย ที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ นับจากนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายจงน้อมจิต ฟัง พร้อมเพรียงกัน
สมันตาจักวาเรสุ อัตราคชันตุเท วตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัพพโม คาทัง สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตริเควิมา เน ทีเปรัตเตจะคาเมตรวนาคหเน เหวัตุมิเก เต ภุมาจายันตุเทวาชลาธรามิสเม ยะคคันทพนา คา ติทันตา สันติเก ยังมุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุนัน ตุ ธรรมสุนกาโลอายัมพทันตา ธรรมสุนกาโล อายัมพทัน ตา ธรรม สุนกา โล อายัมพทัน ตา
วิปัสสิสนามาสุจักขุมันตัสสะสิเรมโตสิเกสปินามาสุตาปะพุทธานุกัมปิโนเมตโมสนามาสุนาหาตกัสสนามาสิโนนามา ตุกกุสันทัสสมาระเทธัมมวัติโตโกนาคมนัสสนมาตุพระมนัสสสุเสมโตกัสสปัสสนมาตุเวปโมตัสสะสัพพติอังคีรตัสสนมาตุสักยปุตตัสสสิเรมโตโยอิมังธัมมะเทเสติสัพพทุกขามโนทนังเกจาปิเมปุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิตุงเตชนะอภิสุตามหันตาเวทสารธาริตังเทวมนุสสานังยังนมัสสันติโคตมังเวชาจรณสัมปันนังมหันตังเวทสารทังวิโมเนสัพพพุทธานังโอปันนานังมเหสินังตันทังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตทีปังกโรจุตินทโรโกนทัญโยชนะปาโมโกมังคโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตรติวันโนโสติโตคุณสัมปันโนอโนมาทาสีชนุตตโมปทุโมโลกปัจโจโตนารโทวรสารถิปทุมุตตโรสังคสารโรสุเมโทอาปฏิปุณธโรสุชาโตสัพพโลกังโกปิยทัสสีนราสโพอัตตาสีการุณิโกธรรมทาสีธโมนุโทสิทธาโทอัสโมโลเกติโสจวรตังวโรพุทโธจวรโทพุทโธวิปัสสิจะอนุปโมสิกิสัมภหิโตสัทธาเวสโพสุขทายโกตกุสันโทสัทธวาโหโกนาคมโนรนันจะโหกัสสโพสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงทโวเอเตจันเยจะสัมพุทธาอเนกสตโกตโยสัพเพพุทธาอัสมสมาสัพเพพุทธ มเหสิกาสัพเพทัสสะปโลเปตาเวสาราเจอุปาคตาสัพเพเตปฏิจานันติอาสพันธานมุตตมังสีหนาทังนทันเตเตปริสาสุวิสารธาพระมจักกังปวัตเตนติโลเกอัปปติวัติยังอุเปตาพุทธธรรมเมหิอันธารสหินายกาทวัติงสลักขโนเปตาสีทยานุพยัญชนะธราพยามัปปภายสุปภาสัพเพเตมุนิกุญจราพุทธาสัพพัญญุโนเอเตสัพเพกีนาสวาทินามหาปภามหาเตชามหาปัญญามหาพลามหาการุณิกาธีราสัพเพสานังสุขาวหาทีปานาถาปฏิฐานจตานาเลนาจะปานินังคติพันธุมหาสาสาสรณาจะหิเตสิโนสเทวกัสสโลกัสสสัพเพเอเตปรายนาเตสาหังสิรสาปาเทวันทามิปุริสุตตเมวจสามนัสสาเทววันทาเมเตสถานเตสยเนอาสเนฐานเนธมเนจาติสัพพทาตถาสุเขนราขันตุพุทธาสันติกราตุวังเตหิตวังรักขิโตสันโตมุตโตสัพพพเยนะจะพระปโรควินิมุตโตสัพพสันตาภวัติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวเตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจะเตวิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะทุเขนะจะปุราติมัสมิงทิสาปาเกสันติภูตามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะทักขินัสมิงทิสาภาเกสันติเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอา โรทเยนะสุเขนะจะปัจฉิมัสมิงทิสาภาเกสันตินาคามเหติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุตรัสมิงทิสาภาเกสันติยักขามเหติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะปุริมิสังทัตระโททังคิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิโรปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโอเตมหาราชาโลกปาลายสัสสิโนเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอากาสัทธาจะภุมมัตถาเทวานาคามเหติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะนาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังพุทุรัตนังพุทธสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังพุทุรัตนังธัมมสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังพุทุรัตนังสังฆสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตสักขตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเจนะโสทินานาสันตุปัสสวาสัพเพทุกขาโหปัสเมนตุเตสักขตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปัสมนังธัมมเตเจนะโสทินานาสั ตุปัสสวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยยังมาหุนยยังสังฆเตเจนะโสทินานาสันตุปัสสวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเตสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง